เพราะว่าล่าสุดเองมีคุณแม่ท่านหนึ่งอะค่ะขับรถอยู่ดีๆแล้วเครื่องกระตุกพอกระตุกเสร็จปั๊บไฟลุกเลยแล้วแกมากับลูกนะคะดีว่าอุ้มลูกออกมาได้ทันนะคะแถวแปดริ้วค่ะฉะเชิงเทราเดี๋ยวคงต้องตรวจหาสาเหตุกันนิดนึงแต่ว่าเบื้องต้นไปดูภาพเหตุการณ์แล้วก็การดับไฟกันก่อนค่ะ น่ากลัวมากมีเสียงระเบิดเป็นระยะด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เหตุการณ์นี้ดับเพลิงอบตคลองนครเขื่องเขตเนื่องเขตค่ะของฉะเชิงเทรานะคะเข้าไปดับไฟมาสด้าสามสีขาวคันนี้นะคะทะเบียนกรุงเทพด้วย แล้วก็เสียงตุ้มๆเนี่ยมันคือแบบระเบิดจากอะไรเดี๋ยวคงต้องตรวจสอบนิดนึง แต่ก็ใช้เวลาสิบนาทีค่ะคุมเพลิงได้นะ จอดอยู่เส้นริมถนนสุวินทวงศ์เนี่ยแหละค่ะคุณแม่วัยสามสิบแปดค่ะมากับลูกสาวจะไปทำงานที่บ้านโพมาถึงตรงนี้เธอบอกว่าเครื่องกระตุกก่อน จากนั้นก็เอารถแต๊กแต๊กแต๊กเข้าข้างทางจะจอดดูว่ารถเป็นอะไรจากนั้นคุณแม่เห็นควันเลยค่ะพอควันออกมาจากห้องเครื่องเธอแบบนึกถึงลูกก่อนเลยไม่รู้จะทำยังไงจอดรถละเปิดฝากระโปรงดูซิเกิดอะไรขึ้นแต่เปิดไม่ออกไง แล้วก็มีไฟพึบขึ้นมาเลยเธออุ้มลูกออกจากรถทันทีหยิบข้าวของมีค่าออกจากรถทันทีนะคะแล้วก็ยืนมองตาปริบๆดูรถตัวเองไฟไหม้ฟังคุณแม่ดูค่ะ
ก็รถมันก็กระตุกกระตุกอะค่ะ ก็เลยพยายามมาเข้าข้างทางค่ะ ทีนี้เราพยายามที่จะเปิดฝากระโปรงรถนะคะแต่ว่ามันเปิดไม่ได้อะค่ะ มันก็เลยไหม้ขึ้นมาค่ะ โชคดีที่ว่าขับมาไม่เร็วค่ะ ขับมาประมาณสี่สิบได้ประมาณหกสิบค่ะ ประมาณ ไม่ไม่เร็วมาก อ๋อครับ แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ยังไม่รู้สาเหตุเลยนะคะว่าเกิดจากอะไรแต่ที่แน่ๆต้นเพลิงอยู่ที่ห้องเครื่องนะคะ
ครับ อ่ะก็เดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบกันนะครับก็สิ่งสำคัญเวลาเกิดลักษณะเหตุการณ์แบบนี้สติต้องมานะฮะคุณผู้ชมไม่ใช่ตกใจนะฮะเพราะว่านี่ปลอดภัยทั้งคุณแม่คุณลูกนะครับ
อืม ค่ะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด